สวัสดีครับเหล่าแม่ทัพเกม Romance of Heroes ทุกท่านนะครับ patch อัปเดตล่าสุดนะครับมีการเพิ่มแม่ทัพใหม่นะครับสัตว์เลี้ยงใหม่มีแฟชั่นใหม่เข้ามาให้ผู้เล่นได้สัมผัสกันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูความสามารถของแม่ทัพตัวใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ครับ เป็นแม่ทัพที่น่าจับตามองมากครับสำหรับ แม่นางจกหยงนะครับนี่เป็นแม่ทัพตัวใหม่นะครับที่ เริ่มต้นที่สี่ดาวนะครับเป็นแม่ทัพสายโจมตีนะครับจาก ออยู่ในหมวดของวีรบุรุษนะครับอันนี้ อ่า นี่นะครับโอเคเรามาดูความสามารถกันหน่อยนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับสำหรับจกหยงนะครับมี skill ทั้งหมดเจ็ด skill ด้วยกันนะครับเมื่อ อ่า อ่าเมื่อจกหยงเข้ามาในฉากต่อสู้นะครับจะเรียกหมาป่าเข้ามาโจมตีศัตรูครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะเลือดไหลด้วยนะครับ อ่านี่เป็น skill แรกนะครับถัดมาครับอ่าผงสลายกระดูกนะครับเมื่อแม่ทัพถูกโจมตีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการถูกโจมตีจากผู้เล่นคนอื่นนะครับจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูที่โจมตีเนี่ยติดพิษนะครับเป็นเวลาสิบนาทีโดยที่จะได้รับความเสียหายนะครับ สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาก็คือวิละ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าวินาทีครับผม ถัดมาครับ เมื่อเรียกแม่ทัพเข้าสนามรบนะครับจะทำให้ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายศัตรูนะครับ ไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เลยนะครับเป็นเวลาสิบห้าวินาทีด้วยกันครับผม ถัดมาครับแส้พิฆาตนะครับ เมื่อเราโดนโจมตีเนี่ยจะมีโอกาสที่จะลากศัตรูนะครับจากระยะไกลเนี่ยเข้ามาหาตัวเราด้วยนะครับซึ่งจะลดความเร็วเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาห้าวินาทีด้วย นะครับ ถัดมาครับอันนี้เป็นโอ้โห skill ที่ต้องบอกว่ายังไม่เคยเห็นจากแม่ทัพตัวไหนเลยนะครับก็คือ เป็น skill ที่ช่วยเพิ่มความเสียหายของอาวุธปืนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับโอ้โหอันนี้เนี่ย บอกได้ว่าเหมาะกับคนเล่นปืนอย่างมากนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปืนเนี่ยเป็นที่นิยมมากเพราะฉะนั้นแม่ทัพตัวนี้จึง น่าจับตามองมากทีเดียวนะครับถัดมาครับ เป็น skill เมื่อที่ใช้งานเมื่ออัพห้าดาวแล้วนะครับเมื่อโจมตีติด critical เนี่ยจะลดความสามารถการฟื้นฟูของศัตรูนะครับในพื้นที่นะครับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับโอ้โหเป็น skill ที่ดีมากครับเพิ่มความเสียหาย critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าน่าใช้มากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เล่นอาวุธปืนนะครับอาวุธปืนเนี่ยหายากนะครับที่จะมาเพิ่มความสามารถไอ้ความเสียหายโดยตรงแบบนี้แถมเพิ่มมาตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เหมาะกับการเอามาลงต่อสู้นะครับเป็นหนึ่งในสามแม่ทัพที่เลือกใช้งานสำหรับคนที่เล่นปืนนะครับทีนี้ครับเรามาดู skill จุติกันนิดนึงครับ เมื่อ เมื่อแม่ทัพอัปเกรดครบห้าดาวนะครับจะจุติได้นะครับเรามาดู skill จุติครับ skill แรกครับ เมื่อโจมตีโดนนะครับศัตรูนะครับจะมีโอกาสที่เราจะเพิ่ม critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเพิ่มทั้ง critical และพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ได้นะครับเป็นเวลาห้าวินาทีด้วยกันนะครับ อีก skill หนึ่งครับก็คือ ทุกสิบวินาทีเนี่ยจะปล่อยเจ็ดเก้ามรณะนะครับเพิ่มความเสียหายที่เป้าหมายได้รับขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังลดการฟื้นฟูด้วยนะครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้คือมันเป็นแม่ทัพที่ไปได้ ใช้งานได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับตัวนี้ น่าน่าน่าสนใจมากครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ยังหาได้เฉพาะ จาก สมบัติลึกลับอยู่นะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะมี ช่องทางไหนอื่นเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันครับเรามาดูตัวอย่างการต่อสู้นิดนึงนะครับ สำหรับแม่นางคนนี้นะครับ รูปแบบการโจมตีของแม่นางจกหยงก่อนเลยนะครับ อุ้ย นี่ครับ เรียกหมาป่าออกมานะครับเป็นเป็นแนวตรงนะครับทำให้ศัตรูติดเลือดไหลด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นแส้พิฆาตนะครับ เขาโจมตีศัตรู วงกว้างเลยนะครับทีนี้ครับเรามาดู skill ที่อ่านเมื่อสักครู่ครับที่บอกว่าจะสามารถดึง ศัตรูเข้ามาหาประชิดใกล้ตัวได้นะครับ เมื่อโดนโจมตีครับจะมีโอกาส ดึงศัตรูเข้ามานะครับ เห็นไหมครับอ่า ตัวยิงไกลเมื่อสักครู่นะครับถูกดึงเข้ามาทำให้เรา จัดการง่ายขึ้นนะครับ แต่อย่างว่านะครับปืนมันมีระยะอยู่แล้วนะครับอันนี้ โดยรวมแล้วเนี่ยแม่ทัพอ่าจกหยงเป็นแม่ทัพที่ เหมาะกับสายปืนมากๆเลยนะครับดูแล้ว ครบเครื่องทั้งเพิ่ม damage ทั้งเพิ่ม ความรุนแรงของ critical นะครับหาไม่ได้ง่ายๆเลยครับตัวนี้ เพราะงั้นนะครับใครที่เล่นสายปืนเนี่ยควร มีไว้ครอบครองครับตัวนี้ จุตินี่ยิ่งเก่งเลยนะครับอันนี้ โอเค อ่าอันนี้ก็เป็น ความสามารถของแม่ทัพใหม่นะครับจกหยงคร่าวๆนะครับอ่าก็ใครสนใจเนี่ยไป ลอง หามาใช้งานดูให้ได้นะครับสำหรับสายปืนทุกท่านนะครับอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ